หลวงพ่อยังไม่ไปพิสูจน์เขาทำได้จริงไหม หลวงพ่อมีเองเลยนะ
ครับครับ
ตอนท่านกำลังขึ้นกรรมฐานใหม่ๆอะไรท่านสมาธิท่านดี
ครับ
อะไรอะไรสมาธิควร เจโตปริยายานว่าตาม เจโตปริยาญาณ
เจ เจโตปริยญาณ
รู้จักใจคนอื่นคนอื่นได้ ใครจะสูงใครจะต่ำจิตใจไงท่านรู้ อืมทีนี้
ใช่ใช่ญาณเนาะ
เออ
ญาณรู้ใจเขา
เออที่วันเนี่ยท่านเล่าเอง หลวงพ่อมีนี่แหละ
ครับครับ
แต่ยังไม่พูดแต่เลยเปิดเผยว่าแจ้งว่าวันนั้นมาประชุมกัน พระนักปฏิบัติหัวที่ไหน
ครับ
ต่างคนต่างพูดอย่างนู้นอย่างนี้เห็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ท่านก็ฟังเขาเฉย
ครับ
แต่ท่านพูดคำสุดท้าย ไอ้ผมนี่มันดีอย่างเดียวแต่มันจริงเด็กครับอย่างนั้น มันเงียบจ้อยเลย
คือดีแท้ๆนั่นแหละ
เออ เอออืมอืม
ก็อยู่ประมาณสองสามคนครับวันวันที่เขาไปพัก
ที่มันสองชั้น
ครับ
ชั้นบนก็พวกหนึ่งชั้นล่างพวกหนึ่งในวัดนะ
มันเป็นมันเป็นกุฏิแบบแบบนี้นะครับ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวอย่าเพิ่งงั้น ไอ้ข้างบนของเดิม
อ๋อครับ
ที่เขามาสั่งมาอยู่ข้างล่างฐานฐานภูเขา เขามาอยู่ข้างล่าง
งานภูเขาไม่เห็นมีใครเลยครับ
อืม
อยู่ข้างล่างขึ้นขึ้นไปนอนข้างบน
เออ
เดินไปจากเดินขึ้นเขาไปนิดเดียวก็ถึงอ่า เจดีย์หลวงปู่แล้วครับ
เออแต่ขึ้นไปอีกพักหนึ่งแต่เขาสั่งไงเขาอยู่ภาคใต้
ข้าวขึ้นไปครับ
พอเลย
เออ เอออืมอืม
คือในใจลึกๆนี่ไม่รู้เราไปว่านะก็เลย
อืม
ก็เลย
อ๋อ หลวง
ต้องบอก
หลวงหลวงปู่หลวงปู่ปังวัดป่าหนองคุณนี่ก็เป็นลูกศิษย์โดยตรงหลวงปู่มีเลยใช่ไหมครับก่อนหลวงพ่อทากันใช่ไหม
โอ้หลวงพ่อสาเพิ่งมาวันนี้
อ๋อครับ
อืมพ่อฝั่งก็หลวงพ่อมีที่เดินกันไปเชียงใหม่ไปพม่านู่นน่ะแต่กูยังไม่เกิดตรงนั้น
โอ้
อืมอืม
แกแกชื่ออะไรนะหลวงปู่อิสิโกใช่ไหม
หลวงปู่ปังอิ
อืม
อิสโรอิ
อืม
อะไรเนี่ยนะอิสโก
อิสิโกเนาะ
อิสลิโก
วัด อิสริโกวัดป่าหนองคุณอืม
อืม อืม ทีนี้มีตอนหนึ่ง ที่ว่าเขาว่าหลวงพ่อนี่แต่อาศัยเขาเป็นลูกศิษย์ เรียนวิชาถึงมีชื่อเสียง
ครับ
ทีนี้บอกว่าหลวงพ่อนี่หลวงพ่อเองเนี่ยไปพิสูจน์เขาทำได้จริงไหม หลวงพ่อมีเองเลยนะ
ครับครับ
ตอนท่านกำลังขึ้นกรรมฐานใหม่ๆอะไรท่านสมาธิท่านดี
ครับ
อะไรอะไรสมาธิควร เจโตปริยาญาณว่าตาม
ครับ
เจโตปริยญาณ
เจ เจโตปริยญาณ
รู้จักใจคนอื่นคนอื่นได้ ใครจะสูงใครจะต่ำจิตใจไงท่านรู้ อืมถึง
ใช่ใช่ญาณเนาะ
เออ
ญาณรู้ใจเขา
เออที่วันเนี่ยท่านเล่าเอง หลวงพ่อมีนี่แหละแต่ยังไม่พูดแต่เลยเปิดเผยมาเพียงว่าวันนั้นมาประชุมกัน
ครับครับ
พระนักปฏิบัติหัวที่นั่น
ครับ
ต่างคนต่างพูดต่างงูต่างนี่เห็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นี่ท่านก็ฟังเขาเฉย
ครับ
แต่ท่านพูดคำสุดท้าย ไอ้ผมนี่มันดีอย่างเดียวแต่มันจริงเด็กครับอย่างนั้นไอ้ตอนนั้นเงียบจ้อยเลย
คือดีแท้ๆนั่นแหละ